ขอ combo คูณสิบวิวายเป็นยิ่งสวย มา combo ล้างไปดีสามช่องหนึ่ง สามช่องหนึ่ง สามช่องหนึ่ง วายเข้าอีกแล้วสามโอ้โหสาม สาม ตัวมังกรเขียวสามจะเข้าได้ยังเออ มาเปิดนี้ที่รอคอยเรียกตั้งนานกว่าจะมา มา ไหลโคตรดีโอ้โหเปิดนี้พูดเลยว่าจุกๆนะคะ ได้มา สองพันห้าร้อยหนึ่ง เอาเรื่องไปค่ะ bet หกอย่างเอา วายเข้าสองสองไหล อ่าสามช่องหนึ่ง ไปค่ะ วายเข้าสองตัวมาสวยๆละ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่หน้าเกมมาจองเวสองค่ายพีจีนเองนะคะ มาค่ะ ก็วันนี้มีเข้ามาสามร้อยนะคะ อ่า ปั่นที่ซัก bet หกแล้วกัน auto ไปสามสิบหมุนเทอร์โบใส่ไปค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะ เพื่อนๆว่ามาจองเววันนี้จะเป็นยังไงนะ จะแตก จะปังหรือพังนะคะ มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะ อู้ combo เปิดนี้ไหล มา อุ้ยตัวตัวจีนสีแดง โหเปิดนี้ก็กรุบๆนะคะ อีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะ โอเคต่อทุนกันไป อืม โอ้ นิ่งจัด โอ้โหฮัลโหลปงปงเลยค่ะ อุ๊ย มา scatter ล่วงลงมาก็เข้า free game ไปเลยสิคะ เปิดนี้ โอเค ได้อยู่ มาลุ้น free game กันดีกว่านะ เข้าเร็วก็คือดีอยู่ มา ขอ combo คูณสิบอุ๊ยวายเป็นยิ่งสวย มา combo ล้างไปดีสามช่องหนึ่ง สามช่องหนึ่ง สามช่องหนึ่ง วายเข้าอีกแล้วสามโอ้โหสาม สาม ตัวมังกรเขียวสามจะเข้าได้ยังเออ มาเปิดนี้ที่รอคอยเรียกตั้งนานกว่าจะมา มา ไหลโคตรดีโอ้โหเปิดนี้พูดเลยว่าจุกๆนะคะ ได้มา สองพันห้าร้อยหนึ่ง เอาเรื่องไปค่ะ bet หกอย่างเอา วายเข้าสองสองไหล อ่าสามช่องหนึ่ง ไปค่ะ วายเข้าสองตัวมาสวยๆล้างไปเลยสองแถว ไหลได้อีก สองช่องหนึ่ง สองห้า <laughs> เออกรุบกรุบนะคะสองร้อยหกสิบสี่ ไป combo ดีอยู่นะ อืมรู้ละ ทักไม่ได้ อวยไม่ได้
东园一点红。
ไว้เข้า มา ห้ามา โอ้โหเป็นห้าขีด
二条。
ไว้ คอมโบไปดี ขอคูณสิบอีกสักสองสามรอบได้ไหม โอ้โหเสียดายเนาะตัวจีน สีแดงไม่เข้าช่องหนึ่ง รอบสุดท้ายยังไง รอบสุดท้ายของจริง โอ้โห เพื่อนๆสำหรับเบ็ดหกบาทนะคะ จบเกมนะคะ ได้มา สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ก็ได้อยู่แหละ ไปค่ะ รอบที่เหลือ เอา มาดิครับ ฟรีในฟรีสองรอบติด ไม่ใช่ฟรีในฟรีดิ ฟรีเกมสองรอบติดมา รอบนี้ขอหนักๆ ขอจุกๆ ไว้เข้าห้าไหลมาห้าวงกลมอ่ะ เอ้ย สามได้ต่อมา โอ้โห ได้อยู่วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะคะ ยังไง ไว้เข้า สองได้ สามช่องหนึ่ง โอ้ยสามวงกลมช่องหนึ่งไม่เข้านะ อ่ามา ห้าช่องหนึ่ง สวยอุ้ยล้างเลยอ่ะเปิด มายังไหลได้อีก โอ้โห เบาๆได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกโอ้โหล้างเหมือนเยอะเลยนะแต่จริงๆได้น้อยจัง มาวายเข้า สองไหล มา วายเข้าอีกแล้ว โอ้โหเสียดายเนาะไม่ยอมมีตัวเชื่อม ยังไง ไหลได้อยู่ โอ้โห เบาๆนะอีกสองร้อยสามสิบสี่ รอบนี้ได้แบบว่าจุกจิกมากเลยทีละนิดทีละหน่อย วายเข้า มา ห้ามาช่องหนึ่งสามก็ได้เออวายเข้ามาอีกแล้วห้าได้ต่อ อะไรเดีย อุ้ยห้าห้าขีดไอ้ห้าที่เป็นขีดช่องหนึ่ง ห้าที่เป็นขีดช่องหนึ่ง อุ้ย ไหลได้อีกสามสามวงกลม สามวงกลมช่องหนึ่ง โอ้ยสามวงกลมไม่เข้านะก็เปิดนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะ ยังไง มังกรเขียว อืม มังกรเขียวไหลต่อ ห้า สี่เหลี่ยม เบาๆอีก สี่สิบเก้า รอบสุดท้ายยังไงจ๊ะ อืม อุ้ย ก็สำหรับฟรีเกมรอบสองก็ได้ไม่เท่าไหร่นะ จบเกมได้มา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ก็ถือว่าได้อยู่แหละ อ่ะ สี่หมุนที่เหลือ โอเค รู้เรื่องเลยนะคะ เพื่อนๆสำหรับมาจองเววันนี้ทุน สามร้อย กับเบ็ดหกบาทก็ถือว่าได้อยู่นะ อ่ะ ฝากไปเท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ